สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NP Auto วันนี้ผมจะมาพูดถึงน้ำมันเครื่อง Havoline Synthetic Blend SAE 10W40 เป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ไม่ใช่น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% น้ำมันเครื่องสูตรนี้เป็นน้ำมันเครื่องเกรดรวมประสิทธิภาพสูงผลิตจากการผสมผสานกันอย่างลงตัวของน้ำมันพื้นฐานบริสุทธิ์สูงน้ำมันพื้นฐานสังเคราะห์และสารเพิ่มคุณภาพประสิทธิภาพสูงจึงได้น้ำมันกึ่งสังเคราะห์ระดับพรีเมียมเหมาะกับการใช้งานทุกสภาวะการขับขี่ผลการทดสอบสามารถป้องกันการสึกหรอได้สูงกว่ามาตรฐาน API SN ถึง 30% สำหรับประโยชน์ที่ทาง Havoline เขาได้แจ้งไว้ก็คือ 1 ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ตัวน้ำมันเครื่องมีสารคุณสมบัติพิเศษช่วยป้องกันการสึกหรอยับยั้งการเสื่อมสภาพของน้ำมันเครื่องเมื่อเจอสภาวะการทำงานของเครื่องยนต์ที่อุณหภูมิสูงซึ่งจะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ให้ยาวนานมากยิ่งขึ้นข้อถัดมาคือให้กำลังและสมรรถนะสูงสุดตัวน้ำมันเครื่องจะเป็นฟิล์มบางๆเคลือบชิ้นส่วนต่างๆและยังมีสารปกป้องการเกิดคราบเขม่ากับชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นชายกระโปรงลูกสูบแหวนลูกสูบซึ่งจะช่วยให้เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพเหมือนใหม่อยู่เสมอส่วนข้อถัดมาคือจะลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาตัวน้ำมันเครื่องมีประสิทธิภาพในการยับยั้งการเกิดออกซิเดชันซึ่งจะช่วยป้องกันการเกิดคราบโคลนการก่อตัวของตะกอนน้ำมันเครื่องและการเกิดสนิมในเครื่องยนต์ซึ่งจะเป็นสาเหตุให้กรองน้ำมันเครื่องอุดตันได้ง่ายการป้องกันหรือยับยั้งการก่อตัวของคราบโคลนต่างๆจะช่วยยืดอายุการใช้งานของน้ำมันเครื่องให้ยาวนานมากยิ่งขึ้นจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสำหรับคุณสมบัติเด่นของน้ำมันเครื่อง Havoline Synthetic Blend SAE 10W40 ตัวนี้หลักๆก็ช่วยป้องกันการสะสมของคราบเขม่ายืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์และช่วยควบคุมความหนืดที่เหนือชั้นมากยิ่งขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงให้กับเครื่องยนต์คำแนะนำการนำไปใช้งานจาก Havoline นะครับต้องเป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบธรรมดาหรือมีเทอร์โบชาร์จสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลหรือเพื่อการพาณิชย์ขนาดเล็กรถบรรทุกขนาดเล็กที่ต้องการน้ำมันเบอร์ความหนืด SAE 10W40 API SN หรือมาตรฐาน ASE A3BC เครื่องยนต์ดีเซลธรรมดาหรือแบบที่มีเทอร์โบชาร์จสำหรับรถยนต์นั่งหรือรถยนต์พาณิชย์ขนาดเล็กรถบรรทุกขนาดเล็กที่ต้องการเบอร์น้ำมันความหนืด SAE 10W40 มาตรฐาน ASE A3BC ไม่แนะนำให้ใช้กับเครื่องยนต์เบนซินหรือเครื่องยนต์ดีเซลที่ต้องการมาตรฐาน ASE A1B1 A5B5 หรือมาตรฐานที่ขึ้นต้นรหัสด้วย C เครื่องยนต์เบนซินที่ใช้แก๊สธรรมชาติ CNG หรือ LPG เป็นเชื้อเพลิงหรือเครื่องยนต์รถจักรยานยนต์จะไม่แนะนำให้ใช้นะครับสำหรับน้ำมันเครื่อง Havoline Synthetic Blend SAE 10W40 API SN ตัวนี้น้ำมันเครื่องตัวนี้ได้รับมาตรฐานที่ได้รับการรับรองนะครับก็จะมี API SN ASE A3BC มาตรฐานของ Volkswagen 502.00 นะครับ 505.00 มาตรฐานของ Mercedes-Benz 229.3 มาตรฐานของ Renault 0710/0700 นะครับ ส่วนคุณสมบัติทางเทคนิคก็จะได้แก่ SAE Grade ก็จะเป็น 10W40 Product Code หรือผลิตภัณฑ์เบอร์ของผลิตภัณฑ์จะอยู่ที่ 500005 นะครับ ตัว Base Number จะเป็น D2896 10.4 มิลลิกรัมนะครับ ฟอสฟอรัสจะมีค่าอยู่ที่ 0.11 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ซัลเฟต S จะมีค่า 1.3 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ค่าความหนืดที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสจะอยู่ที่ 15.0 ตารางมิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ ค่าความหนืดที่อุณหภูมิ 40 องศาจะอยู่ที่ 103 ตารางมิลลิเมตรต่อวินาที ดัชนีความหนืดจะอยู่ที่ 152 ส่วนถัดมาเราจะมาดูส่วนประกอบจาก MSDS นะครับว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ส่วนประกอบหลักๆที่เขาแจ้งมาก็จะมี Highly Refined Mineral Oil 45-50 นะครับ อัตราส่วนผสมจะอยู่ที่ 70-99% ก็ตัวน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็ใกล้เคียงกับตัว 5W30 นะครับ ที่เป็น synthetic แท้ที่ทาง Caltex เขาได้แจ้งเอาไว้นะครับก็จะเป็น Base Oil Group 3 ที่ผ่านกระบวนการกลั่นให้มีความบริสุทธิ์สูง ถัดมาเรามาดูเรื่องราคากันนะครับ ราคาขายของน้ำมันเครื่อง Havoline Synthetic Blend SAE 10W40 ตัวนี้จะขาย 4 ลิตรอยู่ที่ 1,100 บาทจากเว็บไซต์ Lazada ซึ่งเป็น Official Store นะครับของทาง Caltex เอง หรือใครไม่สะดวกซื้อจาก Lazada ก็สามารถหาซื้อได้ตามปั๊ม Caltex หรือตามร้านขายอะไรน่าจะมีขายอยู่นะครับสำหรับน้ำมันเครื่อง Havoline เบอร์นี้ ถ้าใครสนใจซื้อ Lazada ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับรถที่ทาง Havoline เขาได้แจ้งไว้ว่าสามารถใช้ได้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Mercedes-Benz BMW Toyota Honda Nissan Mitsubishi Ford Mazda Suzuki Hyundai Chevrolet Subaru เช็ครุ่นได้จากรายละเอียดในหน้านี้นะครับสำหรับระยะเปลี่ยนถ่ายที่แนะนำก็จะอยู่ที่ 10,000 ถึง 15,000 กิโลเมตร หรือไม่เกิน 6 เดือน และแต่ระยะใดถึงก่อน ก็ถือเป็นน้ำมันเครื่องอีกตัวที่น่าใช้ใครสนใจก็ลองหาซื้อจากร้านค้าใกล้บ้านหรือตามปั๊ม Caltex นะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางช่อง NP Auto